ใช่นะแม่ต้องโทรหาปานนั้นเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนครับ
เออบ้านนี่บ้านพี่หน่อยเด้อพี่หน่อยเด้อพี่หน่อยเด้อ
หลังจากที่มาฮอด
อันนี้น้องเมีย
กลับมาแล้วครับ
มันนี่สิเป็นไง
ฮอดแล้วครับพี่น้อง ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ
บอกแน่นอนน้องเมียเด้อ
อันนี้น้องเมียครับ ผีบ่อยากแล้วครับตอนนี้
ผีบ่อยากหรอก
นี่คนนี่ผีบ่อยากครับ
ก็มาจับ
<laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเมนูเฮาว่าเฮาสิมีหยังกินครับพี่น้อง
บอก
ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับมื้อนี้
มันให้โทรหาปานนั้นไป
ย่างกุ้งครับ
ไป
เมนูอาหารมื้อนี้ สู่พี่สู่น้องกินครับ ย่างไว้ถาเพิ่น
การวางประตูไว้บ่เด้อ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาครับพี่น้อง เบิ่งถ้าพี่ อันนี้หมึกครับ สี่อย่างคือกัน หมึกตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง เบิ่งครับ
โอ้ยอยากกินนี่ก็ได้กิน
นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ขาวจั๊วะครับ
เพี้ยกุ้งเว้ย เพี้ย
นี่ก็กุ้งครับ
เออโอ้ย
ไปไปเด้อ
กำลังตำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
แท็กซี่เด้อ พอมาแกนนี้บัดนี้พอแล้ว ไปแกนน้ำตาล
นี่ครับ เป็นบ้านพัก อันนี้ของป้าครับ เป็นบ้านป้าเพิ่นสร้างอิหยัง บ้านนอกดาวน์ครับ เพิ่นเฮ็ดบ้านนอกดาวน์ไว้ เจ้าของยังบ่ทันมีดอกครับพี่น้อง แล้วก็มาอาศัยบ้านป้าครับ เพิ่นส่งกุญแจมาให้ป้าบ่ได้อยู่ครับ
ไปเร็ว
อันนี้ นี่ครับ กลับมาว่า มาเบิ่งสร้างว่าสิสร้างบ้านเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเก็บเงินสะสมมา
ตาคนรอว่าก็รอรอออกไปจับ
นี่ครับ ว่าสิสร้างหม่องนี้ล่ะครับ บ้านเจ้าของ ถมดินไว้แล้วครับ ไว้ได้ปีหนึ่งแล้ว ฝนหนึ่งแล้ว หนาแคบครับ แต่ว่ายาว ประมาณ 50 เมตรนี่แหละครับ นี่ครับ นาว อู้ หน่วยดกแฮงพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นปลูกไว้ครับ ปลูกใส่โบกทอ ต้นเดียวเด้พี่น้องนี่ ดกขนาดเบิ่งนี่แหละพี่น้อง บักนาวดกอีหลีครับ สิมาเก็บบักนาวให้เพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮาสิกินซีฟู้ดกันนะครับมื้อนี้
บ่ได้เพิ่นก็กินคือเก่า บ่กินบ่ได้เขาก็กินเองตัว
อุ้ยไง
เดี๋ยวยุ่งจะประกาศ
บาดนี้ใส่ฟืนเด้อพี่น้อง
ตีมึงเหนือบ้านได้
<laughs> ใส่ฟืนครับ บาดนี้ไงกุบเลยควร
ไรยุ่งบ่ว่า เที่ยวน่ะลูกสาวพาเที่ยว เขาเปิดเที่ยวเนาะได้เที่ยวก็เที่ยวกันค่ะอีหลีดิ
มันก็เบี้ยนู่น
เลย <laughs> มันกินแต่เหล้าเนาะ อดีต
จ้าผู้สาว โอ้ย ผู้สาวมายังนี่
นึกว่าน้อยๆอยู่ที่ไหนเพิ่นอายุบักหลายแล้ว
นี่ครับ กุ้งย่างครับ
ปิ้นเอาแม่
บ่
เจ้าพริกก็ถึงเฮียเลย บ่พริกให้เจ้า
ปีแล้วเถอะติ
เนี่ย
มันแต่ว่าสิมีทานใส่ยังว่าอยู่นี่
มันยังอยู่เฮ็ด
อันนี้เดี๋ยวสิย่างหมึกอีกจักหน่อยครับพี่น้อง มายังผู้สาว อื้อหือ โสดบ่นี่
โสดบ่มีไผ
โสดบ่มีไผ ฟังเด้อพี่น้อง โสดบ่มีไผครับ
เออ มีเลย
เอ้ย บ่มีเลย ทำดีๆ บ่เอาคือเขาบ่เอา
ไอ้เปรมไม่ได้หยุดเลยเหรอ
บ่
เขาก็จะเจอ
หันมาดีๆ ดู
นี่เขาก็อายแต่เขาเป็นสาว
สิเอาลง YouTube เนี่ย นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกเฮา ค่ำมากะเข้าบ้านไผบ้านมัน เงียบกริบ ผู้ลางคนเพิ่นมีกิจการเฮ็ดงานกะ มืดค่ำเพิ่นกะเฮ็ดไปครับ โอ้ บ่อยากกลับ บ่อยากกลับ เห็นไหม บ่อยากกลับ
กลับก็ได้เนาะ
เออ อยากกลับ
ทำเพชรจะกลับก็ได้ แต่ให้
อยู่กับยายนางเนาะ
อยู่กับยายนี่แหละเนาะ
อยู่กับยายนางกับตาสมเนาะ
อยู่ไหม
ไปแล้ว ไม่กลับกับตาเหรอ น้ำเพชร ไม่กลับกับตาเหรอ
เดี๋ยวค่อยกลับ เดี๋ยวค่อยกลับ
คือเด็กน้อยนี่
คือเด็กน้อยนี่
คือเด็กน้อย
คือเด็กน้อยนี่ติ
นี่ครับ กุ้งย่าง
อายุขัยตัวไฟฟ้าคือกันเด้อ มันจะไป
ได้ไฟมาแล้วพี่น้อง
ก็มีคนเสิร์ฟจะสิกินบ่เลี้ยงเด้อกู
แจ้งแล้วครับ นี่ก็ลุงใหญ่
มักว่าเบียร์
นี่ป้าใหญ่กำลังมา สวัสดีครับป้า ขออนุญาตถ่ายลงคลิปเด้อ YouTube
กินหยังก็กินไป อย่าพากันถ่าย อย่าพากันลงคลิป
นั่นๆๆ กินไปเนี่ย ถ่ายลงไปเลย ก็ไม่อ้วนเลย
ทั่วประเทศโลก
นี่ครับ กุ้ง
มันยัดตายมันเนาะ โอ้ย แต่ละคนเลยเนาะ
ย่านคนฮู้
นะ
นี่ครับพี่น้อง กุ้งย่างครับ
เออ เห็นบ่ ไฟมาแล้ว
นี่ครับ ช่างไฟ เอาไฟมาให้
เรียบร้อย
รูปหล่อเลยครับ ช่างไฟ
เออ เบนไปตัดไปลูก ตัดไป
สิบบาท 10 บาท
นี่แหละครับ
เขาสิตัด
บรรยากาศบ้านเฮาแบบนี้แหละครับพี่น้อง
ไปเอาอยู่บ้านไหม เอาผู้ใหญ่บ้านไปเลย
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ อยู่นั่นเหรอ คือบ่มาละเธอ
นี่ครับ หมึก สิย่างหมึกอีกจักหน่อยนี่ครับ
ทุกเก้า
ความดันตัว
บรรยากาศครับ มีน้ำปานะนำพี่น้อง กลับบ้านมาดน
กุ้มกับมา
ไปอยู่ดนๆ แล้วก็กลับมา ตั้งแต่โควิดรอบแรกยังบ่ทันได้กลับมาเลยครับ สิ 2 ปีแล้ว พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาบรรยากาศบ้านเฮาครับ ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
ทุ่งนาเนี่ย
แล้วก็คันคายชาแนล
ครับผม คันคายชาแนลครับ
เฮ้ย หมึกแท้ หมึกแท้ หมึกมีแต่กุ้ง
มา มา มา
ผู้ใหญ่
มาเด้อครับ มาเด้อ
ไปอดได้มาเนาะ ก็บอกว่าสิบ่ไปกินแล้วเด้ ยามื้อนี้ แต่ว่าสิไปกินกินเย็นมื้อนี้
ยากนะ กินแรกกินสองกินน้ำเอาเขาเดิมจ้ะ
โอ้ย หนูกินมานำ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำ คันคายชาแนล สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
ยกเราไว้นะ ยกเราไว้
ยกเรา